สวัสดีครับ วันนี้ช่องเสียงธรรม ก็ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะครับ แล้วก็ การสวดมนต์ ว่ามันจะช่วยได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่น เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับโควิดก่อนที่เกิดจากในยุคนี้นะครับ ก็ เอาง่ายๆว่า คนเราเนี่ย จะเกิดอะไรมาก็ตามมันมีที่มาที่ไป ก็เกี่ยวกับเรื่องกรรมเนี่ยแหละ ถ้าให้ย้อนดูนะครับ เราจะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นโรคมะเร็ง โรค ไข้เลือดออกโรคที่มองไม่เห็น โรคกระดูกเกิดจากกรรมทั้งนั้นนะครับ กรรมตัวนี้ไม่ได้แปลว่า กรรมที่ที่เราทำในชาตินี้นะครับ อดีตชาติ ก็หมายถึงว่า กรรมจากชาติที่แล้ว กรรมจากสิบชาติที่แล้วกรรมจากหนึ่งร้อยชาติที่แล้ว กรรมจากหนึ่งแสนชาติที่แล้วกรรมจากหนึ่งล้านชาติที่แล้ว ประมาณนี้นะครับ หนึ่งล้านชาติที่แล้วเราเคยทำกรรมแบบไหนมา ฆ่าสัตว์ สมมุติว่าเราเกิดมาหนึ่งล้านชาติละ เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยฆ่าสัตว์หนึ่งล้านตัว มันก็จะส่งผล ทั้งหมดนะครับแต่ไม่ใช่ส่งผลทั้งหมดในชาตินี้นะ มันจะส่งผลมาแล้วในชาติต่างๆและรับผลกรรมตลอด แล้วก็กรรมพวกนี้ ถ้าเป็นกรรมหนักจริงหลีกหนีไม่ได้คือเคยทำกรรมกับพ่อแม่ไว้นะครับเคยทำกรรม กับพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ เคยคิดไม่ดี ไปทำร้ายท่านไปวางยาพิษท่านก็เหมือนกัน แต่กรรมอันเนี้ย อาจจะส่งผลมากกว่าโควิดอีก อาจจะไม่ได้ตายในหนึ่งวันสองวันสิบสี่วันปกติ อาจจะ โดนไฟคอกตาย ตายแบบทรมานนะครับ เราก็จะวนลูปอยู่เงี้ยเพราะว่าเป็นอันนี้เป็นกรรมหนัก ส่วนใหญ่กรรมแบบเนี้ยจะค่อนข้าง ที่จะ หลีกหนีไม่ได้นะครับ คือกรรมทุกทุกทุกตัวแหละหลีกหนีไม่ได้แต่ว่า ถ้าไม่ทำกรรมหนักไว้เนี่ยฆ่าสัตว์หรือว่าไปทำอย่างอื่นมายัง จากหนักเป็นเบาได้ อาจจะทำกรรมแล้วติดโควิดแต่ว่า อย่างดีสุดก็คงไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เราเป็นพาหะอย่างเดียว และอย่างดีมากๆคืออาจจะรับเชื้อมาแล้วแต่ว่า ไม่เกิดเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ อันนี้แหละเป็นคุณจาก ที่เรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าแล้วก็การสวดมนต์นะครับ จริงๆการสวดมนต์เนี่ยไม่ได้แปลว่า ทางวิทยาศาสตร์จะอาจจะแปลว่า เป็นบทที่เราจำขึ้นใจนะครับ ฝึกสมองฝึกเสียง ฝึกความจำ แต่ในทางกลับกัน ของสำหรับผมนะ แล้วก็ หนังสือ เมตตามหามงคลของวัดท่าไม้นะครับ ได้ระบุ ไว้ที่ แตกต่างจากที่อื่นที่เขียนนะครับ เขาระบุไว้เลยว่าการสวดมนต์เนี่ย ถ้าเรานึกถึงสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับ นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้า สวดมนต์ ท่านเห็นแน่นอน ในนี้เขียนไว้ว่าเหมือน ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ โอ้โห ดูยิ่งใหญ่เลย ถ้าเราคิดแบบนั้นมันก็จะได้แบบนั้นนะครับ แต่ถามว่าจะให้คนมาเชื่อเรื่องสวดมนต์ และรักษาโรคแล้วนี้ไม่ต้องมีหมอ ไม่ต้องมีวิทยาศาสตร์แล้ว ก็แบ่งไว้ทางโลกทางธรรม ทางโลกก็เป็นโรคอะไรก็รักษาแบบนั้น ทางธรรมนั่งสมาธิได้ สวดมนต์ได้ ทำความดีได้ ดูแลพ่อแม่ได้ ทำแบบนั้นนะครับ นี่แหละคือความดี มันก็จะมีเรื่องวิทยาศาสตร์ มันก็จะมีเกี่ยวกับการคิดบวก ถ้าเราคิดลบเนี่ย ความเครียดเอง มันก็จะส่งผลลบนะกับตัวเราเองนะครับ กับคนรอบข้างด้วย อ่ะ เราเครียดปุ๊บ คนรอบข้างเราก็เครียดตาม คนที่เป็นลูกเราก็เครียดตาม พ่อแม่เราเป็นอะไร นะครับ มีคนเป็นห่วงเรา มันก็จะเป็น ส่งผลกรรม ต่อเนื่องมา ท้ายที่สุดก็ ไม่ต้องไปเครียดมันนะครับ แล้วก็ทำเท่าที่ทำได้ เป็นชาวพุทธก็สวดมนต์ อย่างที่ผมบอกอะ นึกถึงความดีสุดๆเลย สวดมนต์แล้ว เหมือนกับว่าเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ ทีนี้ เราก็จะพูดถึงเรื่องกรรม เราต้องมาเจอกรรมแบบนี้ ประเทศชาติต้องเจอแบบนี้ ทั่วโลกต้องเจอแบบนี้ อ่ะ ยิ่ง ยุคเราเนี่ยอยู่ใน ห้าพัน ปี มันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ แบ่งเป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ หนึ่งพัน จะเริ่มเสื่อมลงนิดนึง สองพัน เสื่อมเสื่อม เสื่อมจนเสื่อมหมดอะ จนถึง ห้าพัน ปีเนี่ย ง่ายๆ คนอาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความดี จนพระศรีอริยเมตไตรได้อุบัติขึ้นนะครับ แล้วก็มา เผยแพร่ธรรม ท่านี้เราอยู่ในยุค สองพันห้าร้อย ปีครึ่งๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าชั่งน้ำหนักว่ามีความดีครึ่งหนึ่ง ความชั่วครึ่งหนึ่ง คนที่เราเกิดมาในโลกทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ มีความดี ครึ่งหนึ่ง มีความชั่วครึ่งหนึ่ง โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น โดยส่วนน้อยก็อาจจะมี คนที่เลวมากๆ แล้วก็มีคนที่ดีมากๆนะครับ อ่ะ ทีนี้อยากเป็นแบบไหนก็เลือกเอาละกัน ทีนี้เราจะพูดเรื่องสวดมนต์แล้วนะครับ เรื่องสวดมนต์ ผมจะยกตัวอย่างสามบท บทแรกก็บทรัตนสูตร พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ให้บทนี้ให้พระอานนท์ได้ เจริญพุทธมนต์นะครับ แล้วก็ได้ทำ นามพุทธมนต์ ในบทรัตนสูตรเนี่ย เขาบอกว่าป้องพันอ่า ป้องกันโรคภัย ระบาดนะครับโรคหาแล้วก็โรคที่มองไม่เห็นด้วยโรคจากอมนุษย์เบียดเบียน โรคอมนุษย์เบียดเบียนเนี่ยมันเกิดอาจจะเกิดจากกรรมของเรา ที่เราเคยทำมานะครับแล้วเขายังอยู่ หรือจะไม่อยู่แล้ว แล้วมามาส่งผลกับเรานะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ตามนั้น แต่ถ้า เราเจริญพุทธมนต์เนี่ย เขาบอกว่า แปลง่ายว่าบทรัตนสูตรเนี้ย ใช้ปัดเป่าน้อมน้อมนำคุณพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ เริ่มต้นด้วยการ ให้เหล่าทูตทูตผีปีศาจเนี่ย ได้อนุโมทนาบุญเหมือนเราสวดมนต์เนี่ย มีความมีมีเจ้ากรรมนายเวร มีทูตผีปีศาจที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เขาได้อนุโมทนาบุญกุศลของเราเนี่ยเขาจะได้เขาจะจิตใจเขายกระดับนะครับแล้วก็ได้บุญตรงนี้ แต่บทนี้มีพิเศษอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่า ขจัดได้สามอย่างนะครับโรคระบาด โรคอมนุษย์ เบียดเบียนแล้วก็ ปัดเป่า โรคความอดอยากนะครับก็โรคเอาง่ายๆพูดตรงๆก็คือโรคที่ โรคจนนั่นเอง ให้ปัดเป่าไป ก็ประมาณนี้นะครับ บทนี้ที่ผมอยากพูดถึงเพราะว่า อยู่ในพุทธกาลพระพุทธเจ้าเองเนี่ย ได้แบบว่า ประกาศพระสูตรนี้นะครับ ก็น่ายินดีเพราะว่า ถ้าเราเดินตามรอยพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็ควรจะต้องสวดนะครับแล้วเกี่ยวกับโรคภัยโดยตรงด้วย ผมก็เลยยก บทนี้มาพูด บทที่สองก็เป็นโพนงเจ็ดประการนะครับโพนงเจ็ดประการเนี่ย เขาจะมีชื่อว่าโพนงคปริตนะครับแต่ผมเรียกว่าโพนงเจ็ดประการเพราะว่า ในนี้เขาจะบอกว่าเจ็ดประการเหล่านี้เนี่ยเป็นธรรมของพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวง ตรัสไว้ชอบแล้ว เป็นไปความรู้ยิ่งนะครับเพื่อความตรัสรู้และนิพพาน ในสมัยหนึ่งพระ โลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็น พระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเป็นไข้นะครับได้รับความลำบาก พงนงเจ็ดประการนี้ จึงพระพุทธเจ้าจึงแสดงให้ให้ท่านทั้งสองฟังนะครับ ท่านทั้งสองเนี่ยไม่ได้สวดบทนี้นะครับแต่ว่า นึกถึงความดีของคุณของพระพุทธเจ้า หลังจากที่ได้ฟังจบเพียงลัดนิ้วมือนะครับ ก็หายได้ทันทีนะครับ เป็นเรื่องน่าแปลกไหมเหมือนเรายกตัวอย่างของคุณของพ่อแม่เราก็ได้ไปทำบุญ อ่า วันนี้ไปทำบุญมาช่วยเหลือคนมา นึกถึงความดีของพ่อแม่นะครับ อันนี้ก็หายได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นคุณของพระเจ้าก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วผมจะมีอีกบทหนึ่งที่อยู่ในพุทธกาลเหมือนกัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะไม่เคยสวดบทนี้นะครับ แล้วก็ใน YouTube น่าจะยังไม่มีนะ แล้วก็ท่านพุทธทาสก็เคยได้พูดถึงบทนี้ไว้นะครับ เป็นบทที่ดีมากบทหนึ่ง ชื่อว่าผมเรียกง่ายๆว่าคาถากันตาย คาถากันตายเนี้ยอยู่ในพุทธกาลมีเทวดาองค์หนึ่งนะครับ เทวดาองค์นี้ภายในเจ็ดวันเนี่ยจะตาย แต่เทวดาองค์นี้ไม่รู้ตัวนะครับ เพื่อนที่เป็นเทวดาเหมือนกัน มาบอกนะครับ เทวดาองค์นี้ มาบอกเพราะว่าเคยเป็นเพื่อนกันตอนเป็นมนุษย์ คือเคยทำบุญด้วยกันนะครับ แล้วก็เทวดาองค์นี้เชื่อเพื่อนนะครับ ว่าเจ็ดวันจะตาย ก็บอกว่าเจ็ดวันเนี้ยเมื่อตายปุ๊บจากเทวดาห้าร้อยชาติ จะเป็นคนหูหนวกตาบอดห้าร้อยชาติ เป็นสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่ว่าไปอีกห้าร้อยชาติ หลังจากห้าร้อยชาติตกนรกอีกนะครับ อีกไม่รู้กี่ชาติ ท่านี้เขาเกิดความกลัวมาก โชคดีนะครับที่ว่าเทวดาองค์นี้เขาเชื่อ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลย วนลูปอีกประมาณอย่างน้อยพันชาติอะเจอกรรมนะครับ ไม่มีไม่มีกรรมดีเลยดูแล้ว ถ้าเป็นหูหนวกตาบอดห้าร้อยชาติก็มีแต่ความทุกข์นะครับ หลังจากนั้นเทวดาองค์นี้ก็พา พาเทวดาที่เจ็ดวันกำลังจะตายเนี่ย ไปหาพระอินทร์ พระอินทร์ก็เลยบอกว่า พระอินทร์ก็จนปัญญาเหมือนกัน พระอินทร์ก็เลยบอกว่า พระพุทธเจ้าเมื่ออุบัติแล้วเนี่ย ก็ควรจะไปถามพระพุทธเจ้า เมื่อไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้เล่าเรื่องบุพกรรมของเทวดาองค์นี้นะครับ เมื่อชาติที่แล้วเคยทำกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา ประมาณนี้นะครับ คือส่วนบุญก็ส่วนบุญเป็นเทวดา แต่หลังจากหมดบุญเทวดาปุ๊บ เป็นตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกเลย เป็นคนหูหนวกตาบอด เป็นสัตว์เดรัจฉานอีกห้าร้อยชาติ หลังจากนั้นก็เป็นตกนรกอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าให้เทวดาองค์นี้เจริญพุทธมนต์บทนี้ เจ็ดวันนะครับ แต่ว่า ไม่ได้บอกว่า เช้าค่ำหรือเปล่า เอาเป็นว่า เราสวดบทนี้ เช้าก่อนนอนแล้วกัน เอาเป็นว่าจะสำลิดผลแน่นอนนะครับ แล้วก็ สวดด้วยความศรัทธานะครับ พระพุทธเจ้าได้บอกว่าเมื่อเทวดาองค์นี้ได้สวดพุทธมนต์ได้เจ็ดวันเนี่ย หลังจากนั้นเทวดาองค์นี้ก็มีรูปร่างหน้าตาที่สดใสนะครับ เสื้อผ้าก็ดูไม่หมอง อ่า ไม่มีความเศร้าใจ เทวดาองค์นี้จะอยู่ไปอีก อย่างน้อยพุทธกาลเนี่ย ตั้งแต่หนึ่งเริ่มต้นพุทธกาล จนไปถึงพระศรีอริยเมตไตรพระเจ้าได้บอกไว้นะครับ ปัจจุบันเทวดาองค์นี้ก็คงยังเสวยชาติอยู่ เจริญถึงพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็อุบัติมาเป็นพระอรหันต์นะครับ โห บทนี้ถือว่าวิเศษมาก ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับ แล้วก็ต่ออายุด้วย คาถาบทนี้ได้บอกว่า ท่านจะไม่ตายด้วยโรคต่างๆ คือจะอยู่ครบอายุ ครบ ครบอายุไขครับ อย่างน้อยคุณมีอายุ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี คุณจะอยู่อายุตามนั้น แล้วในนี้ก็บอกว่า จะไม่โดนเบียดเบียนจากอมนุษย์ ทั้งหลาย จะไม่โดนเบียดเบียนจาก คดีความต่างๆ ไม่โดนเบียดเบียนจากพระมหากษัตริย์ ไม่โดนเบียดเบียนจากสัตว์มีเขี้ยว เสือ สัตว์ต่างๆครับ อ่า บทนี้ก็มีคุณประมาณนี้นะครับ ที่ได้แปลไว้ ทีนี้ บทสามบทเนี้ย ผมได้สวดแล้ว แต่ว่ามีบทเดียวที่ผมยังไม่สวดคือบทรัตนสูตรนะครับ เดี๋ยวไว้ผมว่างๆผมจะสวดทั้งสามบทนี้แล้วแปะลิงก์ไว้ใน YouTube นะครับ ผมยังสวดไม่คล่องเท่าไหร่ อยู่ในช่วงโควิดว่างๆนะครับ ก็เลย สวดคาถากันตายดู แต่เป็นเรื่องน่าแปลกมาก ผม search ใน Google นะครับ คือ search ว่า search เลยว่าคาถากันตาย โดยที่ไม่รู้จักคาถานี้ พอ search ปุ๊บ เออ มี มีจริงๆ ก็เลยไปค้นประวัติดู ก็เลย เอามาให้เล่าให้เพื่อนๆฟัง ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเชื่อและเป็นคนชาวพุทธอย่าง จะเข้าใจดีหรือไม่เข้าใจดีก็ตามเนี่ย หรือว่าว่างก็ตามก็ลองสวดละกัน ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองสวดละกัน ผมยกตัวอย่างสามบทนี้นะครับ แต่จะมีบทอื่นบทไหนก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่อยากสวดอิติปิโสก็ได้นะครับ แล้วนึกถึงความดีของพระเจ้าก็ได้เหมือนกัน อย่างที่ผมยกตัวอย่างไป ในบทโพนนเจ็ดประการเนี่ย พระโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ ก็ไม่ได้สวด แค่มีความยินดีของคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้สาธยายให้ฟังนะครับ ก็หายได้ทันที หรือว่าจะบทไหนก็ได้ บท ของครูบาบุญชุ่มก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดังอยู่ ทะสักขะสมังดิสัตตุนะผม น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ บทอะไรก็ได้นึกถึงความดีพระพุทธเจ้า นึกถึง พระธรรม นึกถึงพระอรหันต์เนี่ย ได้หมดนะครับ ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ยังไงก็ผมลาไปแล้วครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมา พูดเรื่องอื่นแล้วกัน ยังไงก็ขอบมากนะครับที่รับฟัง สวัสดีครับ